สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะโรสในช่อง Rose Travel จะพาทุกคนมาเช็คประวัติเมลินดา เกตส์นะคะ ซึ่งเป็นภรรยาคนสวยของบิลเกตส์หลังจากที่มีการประกาศแยกทางกันเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้ก็เลยจะนำประวัติของเมลินดา เกตส์มาฝากกันนะคะ เมลินดา เกตส์เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด สำเร็จการศึกษาจากภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ที่มหาวิทยาลัยดุ๊ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต จากนั้นก็เข้าสู่บริษัท Microsoft และประสบความสำเร็จในฐานะเจ้าหน้าที่บริหาร ก่อนแต่งงานกับบิลเกตส์ เมลินดาทำผลงานยอดเยี่ยมที่ Microsoft เธอเป็นหัวหน้าภาควิชาที่มีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คน เมลินดาเกิดที่เดลลัส รัฐเท็กซัส โดยมีบิดาชื่อเรมอนด์ โจเซฟ เฟรนช์ จูเนียร์ ผู้เป็นวิศวกร และมีมารดาชื่อเอเลน แอกเนส เอเมอร์แลนด์ ซึ่งเป็นแม่บ้าน เมลินดาได้รับการเลี้ยงดูแบบโรมันคาทอลิก และเข้าศึกษาที่โรงเรียนคาทอลิกเซนต์โมนิกา ที่ซึ่งเธอเป็นนักเรียนระดับท็อปของชั้นเรียน เธอสำเร็จการศึกษาและเป็นผู้แทนนักเรียนกล่าวสุนทรพจน์ในวันรับประกาศนียบัตรจากสถาบัน หลังจากเรียนจบ เมลินดา เธอก็ได้ร่วมงานกับ Microsoft และมีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มัลติมีเดียของ Microsoft หลายรายการ ซึ่งรวมถึง Publisher Microsoft Bob Encarta และ Expedia